คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ครับมาชมสูตรใหม่บ้างครับสูตรใหม่ๆเลยนะครับ เด่นล่างเรายังไม่ได้ทำเลยนะครับ งวดนี้งวดวันที่หนึ่งตุลาคม ช่องเราก็เอาละครับ มาถึงโค้งสุดท้ายไปเลยนะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับ ลงคลิปวันนี้ยี่สิบสี่แค่ประมาณห้าวันหกวันหกวันสิครับหกเจ็ดวันอาทิตย์เดียวครับ เพราะว่าเดือนนี้มีสามสิบวัน เดือนกันยายนลงท้ายด้วยยนสามสิบวัน สูตรใหม่ๆครับฝากกันสิบสองงวดระยะกลางนะครับ เด่นล่างโค้งสุดท้ายเลยนะครับ ลองชมดูครับผมปิ้นออกมาแล้วในสถิติ ผลการคำนวณขวามือสุดนะ ยิงไปทางลูกศรซ้ายมือเนี่ยสามตัวบนสองตัวล่างที่ออกมาแต่ละงวด สิบสองงวดครับ เราจะไล่เรียงดูกันนะครับ สุดท้ายเราจะมาคำนวณมือกันช้าๆนะครับ นี่ผลการออกล่าสุด สองสี่สี่ศูนย์แปดสามนะครับศูนย์แปดสามเลขล่างห้าเจ็ด สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สองสองศูนย์ สามตัวหน้าครั้งที่สองนี่หนึ่งสองเจ็ด สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแปดห้าสาม สามตัวท้ายครั้งที่สองหกสองสามนะครับ จะใช้หลักไหนไปดูสูตรกัน ใช้สูตรนี้ครับ สิบล่าง บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองผลรวมไปบวกศูนย์ สี่ สี่คงที่ ใช้สูตรนี้นะครับสิบล่างหน่วยล่างหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกกัน ไปบวกศูนย์ สี่ สี่คงที่แต่ก่อนจะเราคำนวณเราไปดูสถิติผลลัพธ์ก่อนครับ คอมพิวเตอร์คำนวณให้เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับนี่แหละครับคำนวณได้หนึ่งห้าเก้าใช้สูตรนี้ถอยหลังสิบสองงวด ออกอะไรครับ เด่นล่างออกเก้าสี่ เก้าเข้าตำแหน่งสิบล่าง หนึ่งห้าเก้า เก้าแปด เก้าเข้าสิบล่างสองงวดละ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเข้าสองตัวล่างเลขเบิ้ลครับ แปดสองหก สองสอง สองเข้าสองตัวล่างเลขเบิ้ลอีกแล้วครับ แปดสองหก สองสี่ สองเข้าสิบล่าง แปดสองหก หกสี่ หกเข้าสิบล่างโอ้สิบล่างดีจังเลยนะครับ หกงวดครับเรียบร้อยมางวดที่เจ็ด ห้าเก้าสาม แปดสาม สามเข้าหน่วยล่างเอาหน่วยล่างมาแล้วครับห้าเก้าสาม ห้าสาม สองตัวล่างไปเลยครับ ถูกต้องครบ สองหกศูนย์ เก้าสอง สองเข้าหน่วยล่าง ศูนย์สี่แปด แปดแปด แปดเข้าเลขเบิ้ลแปดแปด เก้าสามเจ็ด เก้าแปด เก้าเข้าสิบล่าง แล้วก็งวดที่ผ่านมาล่าสุดครับ งวดที่สิบสอง เก้าสามเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดเข้าหน่วยล่างครับ งวดที่สิบสามนี่ก็คือ คำนวณได้ห้าเก้าสามจริงหรือเปล่าไปดูกันครับสูตร รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สิบล่างเลขอะไรครับเลขห้า หน่วยล่างเลขอะไรครับเลขเจ็ด หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขอะไรครับเลขสาม ห้าบวกเจ็ดบวกสามเป็นสิบห้า เดินหน้าศูนย์ สี่ สี่ สิบห้าเดินหน้าศูนย์เป็นสิบห้าเอาเลขห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสี่ สิบสามได้เลขสาม เลขห้าเลขเก้าเลขสามเอาละครับนี่คือเด่นล่าง โค้งสุดท้ายครับเด่นล่าง สูตรใหม่อยู่แล้วนะครับรอผล วันที่ไหนครับหนึ่งตุลาคมหกสาม สถิติสิบสองงวด ถ้าใครชอบเลขเด่นอย่างนี้ไปเลยนะครับก็เป็นได้ลุ้นเลยละครับห้าเก้า ห้าสาม เก้าสาม เรียบร้อยครับ จดสูตรเรียบร้อยนะครับสิบล่างหน่วยล่างหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกศูนย์ สี่ สี่คงที่ครับสถิติสิบสองงวดหนึ่งตุลาคมนะครับ คำนวณได้เลขห้าเลขเก้าเลขสามหรือเอาไปตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย